ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาฟังนิทานกันเลยนะคะ เรื่องพระจันทร์อยากมีเพื่อน มีพระจันทร์ดวงหนึ่งลอยอยู่บนท้องฟ้าในทุกๆค่ำคืนที่แสนมืดมิด ทุกครั้งที่เวลาพระจันทร์ขึ้นมาบนท้องฟ้า พระจันทร์จะรู้สึกเหงามาก ไม่มีเพื่อนคุยเลย ทำยังไงดีนะ ทุกครั้งเวลาฉันขึ้นมาบนท้องฟ้า ผู้คนต่างพากันหลับไหล แม้กระทั่งสิงสาราสัตว์ ต้นไม้ใบหญ้าต่างก็หลับไหลกันหมด แล้วฉันอยู่คนเดียวฉันเหงามากๆเลย ฉันไม่มีเพื่อนคุย ทำยังไงดีอะ พระจันทร์ก็เลยคิดที่จะไปปรึกษากับพระอาทิตย์ เพราะเห็นว่าพระอาทิตย์มีเพื่อนเยอะแยะ ไม่ว่าพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาบนท้องฟ้านี่ ยามอะไรคะ พระอาทิตย์ขึ้นมาบนท้องฟ้าตอนไหนคะ
ตอนเช้าค่ะ
ตอนเช้า ก็จะมีเสียง อะไรคะ ต้อนรับ เสียงไก่ขันใช่ไหมคะ ก็จะมีเสียงไก่ขัน ผู้คนต่างออกมาทำกิจกรรมมากมาย แม้กระทั่งสิงสาราสัตว์ ต้นไม้ใบหญ้า ต่างก็สดชื่นแจ่มใส พระจันทร์ก็เดินทางไปหาพระอาทิตย์ เพราะอยากมีเพื่อนเยอะๆเหมือนพระอาทิตย์ พระอาทิตย์จ๋า พระอาทิตย์ ท่านทำยังไงจ๊ะ ถึงมีเพื่อนเยอะแยะ ฉันอยากมีเพื่อนเหมือนพระอาทิตย์บ้างจังเลย พระอาทิตย์ก็หัวเราะ และก็บอกพระจันทร์ว่า ก็เพราะท่านน่ะ ชอบมาเวลากลางคืน แถมบางคืนนะยังมาแค่เสี้ยวเดียว บางคืนก็มาที่ท้องฟ้ามืดมิด มองก็ไม่เห็นท่าน เอางี้ละกัน ท่านลองเดินทางไปสำรวจรอบๆโลกดูสิ แล้วหาก เดินทางไปสำรวจรอบๆโลกดูสิ เผื่อท่านจะมีเพื่อนกลับมา พระจันทร์ก็เลยตัดสินใจเดินทางไปสำรวจรอบโลกอย่างที่พระอาทิตย์ว่า พระจันทร์ก็เลย ขี่จรวด ซึ่งเป็นยานพาหนะของตัวเอง ขี่จรวดเดินทางไปสำรวจรอบโลก เดินทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนไปถึงโลกมนุษย์ พระจันทร์ก็ขี่จรวดไปเรื่อยๆ จนไปเจอกับเจ้าแมว เจ้าแมวกำลังให้นมลูกอยู่ สะดุ้งตกใจขึ้นมาพระจันทร์ไปขัดจังหวะ ก็เลยหันมาใช้มือตะปบเข้าไปที่จรวดของพระจันทร์ จนจรวดของพระจันทร์ เป็นไงคะ จรวดของพระจันทร์ เป็นยังไงโดนแมวตกไปแล้ว จรวดของพระจันทร์ ก็ แหว่งไปหนึ่งเสี้ยว พระจันทร์ก็ยังไม่ย่อท้อนะคะยังขี่จรวดต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนไปเจอกับสุนัขพระจันทร์ก็เข้าไปถามพี่สุนัขว่า พี่สุนัขจ๋าพี่สุนัขมาเป็นเพื่อนกับฉันหน่อยได้ไหมฉันอยากมีเพื่อนสุนัขกำลังแทะกระดูกอยู่โมโหโกรธาที่พระจันทร์มาขัดจังหวะในการกินของเขาก็เลยเห่าและก็งับเข้าไปที่จรวดของพระจันทร์จนจรวดของพระจันทร์ แหว่งไหมคะ จนจรวดของพระจันทร์แหว่งไปอีกหนึ่งเสี้ยว พระจันทร์ยังไม่ย่อท้อยังไม่ละความพยายามยังขี่จรวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนไปเจอกับ แม่นก พระจันทร์ก็ปรีเข้าไปหาแม่นกและก็ถามแม่นกว่าพี่นกจ๋าพี่นกมาเป็นเพื่อนกับฉันหน่อยได้ไหมฉันอยากมีเพื่อนแม่นกกำลังป้อนเหยื่อให้ลูกนกอยู่โกรธโมโหมากที่พระจันทร์มาขัดจังหวะและทำให้ลูกนกตกใจก็เลยใช้ปากจิกเข้าไปที่จรวดของพระจันทร์จนจรวดของพระจันทร์ แหว่งไปอีกหนึ่งเสี้ยว ตอนนี้จรวดของพระจันทร์แหว่งไปกี่เสี้ยวแล้วคะ กี่เสี้ยวแล้วคะ3 เสี้ยวมีตัวอะไรบ้างคะที่ทำให้จรวดของพระจันทร์แหว่งไปแล้ว3 เสี้ยว
แมวหมา สุนัขแล้วก็
นก มีแมวมีหมา แล้วก็นกนะคะ แต่พระจันทร์ก็ยังไม่ละความพยายามพระจันทร์ก็เลยดำดิ่งลงไปในท้องทะเล แล้วก็ดำลงไป จนไปเจอกับปลาฉลาม ปลาฉลามกำลังไล่งับเหยื่ออยู่พระจันทร์ก็ปรีเข้าไปขวางทางการไล่งับเหยื่อของปลาฉลามปลาฉลามก็โกรธมากก็เลยงับเข้าไปที่จรวดของพระจันทร์จนจรวดของพระจันทร์แหว่งไปอีกหนึ่งเสี้ยว
แม่ แม่เมื่อกี้หนูเห็นข้างหลัง น่ารักอะตัดเป็นรูปดาวข้างหลังอะมันมีรูปดาวอยู่
เหมือนมีเด็กจะรู้เลยอ่ะ เหมือนมีเด็กจะรู้เลยอ่ะว่าเป็นอะไรอ่ะทีนี้สังเกตไหมคะว่ามันใกล้จะเป็นอะไรแล้ว เห็นไหมคะว่ามันใกล้จะเป็นอะไรแล้วคะ ใครสังเกตเห็นบ้าง
มันมีอะไรเขาเรียกว่าอะไร
มีเพื่อนบอกว่าเป็นดาวใช่ไหมอ่ะพระจันทร์ก็ยังไม่ละความพยายามอย่างที่จะเดินทางด้านด้นต่อไป จนไปเจอกับตัวอะไรดีนะ
ดาวทะเลดาวทะเล
ไปเจอกับดาวทะเลแล้วดาวทะเลทำยังไงดีคะ
ไปอ่านแล้วก็ตก
<laughs> ของที่น้องอ่านกับของที่พี่เล่าให้ฟังมันเหมือนกันไหมอะ
ปลาปักเป้า
ไปเจอกับ
ความจริงอะปลาฉลามอะไม่ใช่ปลาฉลามแต่เป็นปลาปักเป้า
ปลาปักเป้าเห็นไหมนิทานมันก็อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะอันนี้พี่อาจจะเสริมเติมแต่งไปด้วยที่ตัวเองอ่านมาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ไปเจอกับปลาอีกประเภทหนึ่งเป็นปลาอะไรก็ไม่รู้ก็ยัง ต่อ พระจันทร์ ไปเจอกับปลาอีกชนิดหนึ่งโตกว่าปลาฉลามอีกไม่รู้ปลาอะไร เขาก็โมโหโกรธาแล้วก็งับเข้าไปที่จรวดของพระจันทร์จนจรวดแหว่งไปอีกหนึ่งเสี้ยว จนสุดท้ายพระจันทร์ก็ยังไม่มีเพื่อนที่จะไปอยู่บนดวงดาวเลยทำยังไงดีล่ะทีนี้ อยู่ๆก็มีปลาดาวเดินเข้ามาหาใกล้ๆกับ จรวดของพระจันทร์พระจันทร์ดีใจเป็นอย่างยิ่งคิดว่าปลาดาวจะมาเป็นเพื่อนกับตัวเองก็เลยถามปลาดาวว่าปลาดาวจ๋าพี่ปลาดาวจ๋ามาเป็นเพื่อนกับฉันหน่อยได้ไหมปลาดาวตอบว่าไงคะ เป็นได้ไหม ปลาดาวตอบว่าไงเป็นเพื่อนกับพระจันทร์ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ อ๋อพี่ปลาดาวก็เลยบอกว่าได้สิแต่ฉันขอพาเพื่อนๆของฉันไปด้วยได้ไหม พระจันทร์ดีใจมากที่จะมีเพื่อนเป็นปลาดาวแล้วก็บอกปลาดาวว่าได้สิพาเพื่อนๆมาเยอะๆแยะๆก็ได้นะแล้วเราจะไปอยู่บนดวงจันทร์บนท้องฟ้ากัน หลังจากนั้นปลาดาวก็มาเป็นเพื่อนกับพระจันทร์แล้วก็นับดูสิคะว่ามีปลาดาวกี่ดวง มี1 2 3 4
โอ้โห
อ๋อมีเยอะแยะเลยเห็นไหมคะมีทั้งหมดกี่ดวงคะอ่ะนะ1 2 3 4 5 6 7 8ทีนี้พระจันทร์เหงาอีกไหมคะ ไม่เหงาแล้ว เห็นไหมคะสุดท้ายก็พระจันทร์มีเพื่อนไปอยู่บนท้องฟ้าไหมคะ มี เห็นไหมคะเพราะว่าความพยายามของพระจันทร์ เพราะว่าพระจันทร์มีความพยายามเห็นไหมคะสุดท้ายพระจันทร์ก็มีเพื่อนกลับไปอยู่บนท้องฟ้านั่นก็คือ ดวงดาวใช่ เนี่ยค่ะถ้าน้องๆมีความพยายามหรือว่ามีความอดทนไม่ย่อท้อนะคะเหมือนกับพระจันทร์นะคะน้องๆไม่ว่าจะทำสิ่งไหนหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีความพยายามจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นไหมคะ มีความสำเร็จเกิดขึ้นก็เหมือนกับพระจันทร์ที่เขาไม่ย่อท้อไม่ละความพยายามที่เขาเดินทางตามหาเพื่อนจนเขาได้ เพื่อนก็คือเป็นปลาดาว ถ้าน้องๆมีความพยายามอยากทำอะไรให้ประสบความสำเร็จนะคะก็เราต้องมีความอดทนแล้วก็มุมานะอุตสาหะเหมือนถ้าเราตั้งใจเรียนเราก็จะได้ผลการเรียนที่ดีถูกไหมคะลูก เป็นไงคะนิทานวันนี้ชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบค่ะโอเค แล้ว